สวัสดีครับ วันนี้ผมมีหัวข้อเรื่อง ระวังสารพัดโรคของคนออฟฟิศ การทำงานอยู่ในออฟฟิศแม้จะไม่ได้ตากแดดตากลม ไม่ต้องทำงานกลางแจ้ง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยจากการทำงาน นั่นเพราะหนุ่มสาวออฟฟิศที่ต้องนั่งทำงานเป็นเวลานานๆ ต้องอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ทั้งวันพร้อมๆกับใช้ความคิดเกิดความเครียด ก็เป็นปัจจัยสำคัญในการเกิดโรคต่างๆได้ เช่น โรคหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาท เกิดจากการนั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ ด้วยอิริยาบถเดิมๆ ผู้ป่วยโรคนี้จะมีอาการปวดคอร้าวมาถึงที่สะบัก บางครั้งอาการปวดก็ลุกลามไปที่แขนและมือ ซึ่งหากไม่ได้รักษาอย่างทันท่วงที อาจลุกลามกลายเป็นอัมพาตหรืออัมพฤกษ์ได้ โรคข้อมืออักเสบ เกิดจากการ เกิดจากเส้นประสาทที่ท่อนแขนจากข้อศอกไปยังข้อมือ ได้รับแรงกดซ้ำๆ รวมถึงการเกิดจากผังผืดที่บริเวณอุโมงค์ข้อมือหนาขึ้น จนไปกดทับเส้นประสาท ซึ่งมักจะเกิดจากการใช้มือหรือข้อมือมากๆ โดยเฉพาะการใช้เมาส์ การเขียนหนังสือ หรือการกดคีย์บอร์ดเป็นต้น โรคเครียด เกิดจากการใช้ความคิดมากๆ การกดดัน หมกมุ่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนเสียสุขภาพจิต โรคเครียดมักเป็นสาเหตุสำคัญในการชักนำโรคอื่นๆตามมาเช่น โรคกระเพาะ อาการนอนไม่หลับ กรดไหลย้อน โรคความดันโลหิตสูง เป็นต้น โรคอ้วนลงพุง การทำงานในออฟฟิศมักต้องนั่งทำงานอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ ซึ่งหลายๆคนมักมีขนมขบเคี้ยววางไว้กินใกล้ๆ เพื่อแก้เบื่อ ด้วยพฤติกรรมกินจุบจิบ บวกกับการอยู่กับที่นานๆ ไม่ได้ยืดเส้น ยืดสายออกกำลังกาย จึงทำให้หนุ่มสาวออฟฟิศส่วนใหญ่มักเป็นโรคอ้วนลงพุง ซึ่งอาการของโรคทั้งหมดนี้สามารถป้องกันได้ง่ายๆ เพียงแค่หมั่นยืดเส้นยืดสาย รู้จักปล่อยวาง รับประทานอาหารอย่างพอดีและตรงต่อเวลา รวมถึงหาเวลาออกกำลังกาย เพราะไม่เพียงแต่จะมีสุขภาพกายที่ดีเท่านั้น ยังส่งผลให้สุขภาพจิตดีมีความสดชื่นอีกด้วย ขอจบการนำเสนอเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ